สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะ
เออเราจะมาตามหามาม่ารสแปลกนะที่เซเว่นนะลูกเนาะ
มาม่ารสแปลก ใช่
อ่าไปไหม ไปกันเลยนะครับไปตามหามาม่ารสแปลกนะครับ
ไป ไปเลย
ไปไปเลยเดินไป อะไรเนี่ย นิดซินอะไร ตัวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยว ตัวนี้อ่ะเดี๋ยว อู้เท่าไหร่นี่ นิดซินหรืออะไรนี่แพงไหมนี่ <laughs> ซัมยัง อะไรนะ นี่แหละเอา เกษตร อ่ะเอาตัวนี้อ่ะมันคืออะไรนี่ โอ้โหวุ้นเส้นเถอะเอาเออ ตัวนี้อีกนี่นี่ไง ตัวนี้ไหม ต้มยำกุ้ง ผัดชา รสลาบ บะหมี่หมูเอาตัวนี้เอาตัวนี้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวลูก เดี๋ยวเออเอาอะไรอีก อันนี้เป็นไหนอู้ชีสหรือเปล่านี่ เออเป็นอะไรนี่โดเรมอน ลองดูเนาะสาหร่ายเออ อะไรอีก เดี๋ยวดูดูรสอื่นไปด้วยดิอืม อบวุ้นเส้น อะไรนี่ แม็กชิไก่อะไรนี่อืม เออเดี๋ยว เอาโอเคนี่ เออนี่นี่นี่น่าจะอร่อย เออเนาะไปลองเนาะ อันนี้ด้วยเนาะ โอ้ย
อุ้ยเอา
อืม
อันนี้เหมือนอันนี้เลยลุงเคย
เหรอเอาเอาเอาหยิบเอาเลยเออโอเคไป
สิบบาท
เออไปลองไปลอง
สิบบาท
อืมเอาไปลอง อืมเอาอะไรได้อะไรอีก ได้อะไรบ้าง โห ไหน
แทบจะไม่
โอ้มาเอาเท่านี้ก่อนเนาะไปเราไปจ่ายตังค์เนาะ
ขนมแล้ว
อืม โอเคครับเดี๋ยวไปจ่ายตังค์
อ้าวเอานี้วางดีๆสิ
เออ ไปลูก โหได้เยอะเลยเนาะ อืม อืม ได้แล้วไปลูกไปขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับไป อืม
สวัสดีค่ะมื้อนี้เดี๋ยวจ๋าเฮาจะมา
สวัสดีครับ
มาอยู ช่องฮักเด้ออีสานบ้านเฮาเด้อจ้ามื้อนี้เด้อจ้าเฮาจะมากินมาม่า
เออ
ทุกรสทุกอันทุกแบบเด้อจ้า
เออ นะครับอ่ามาดูครับผมอ่ามาม่ามีทุกแบบครับวันนี้ซื้อมาหลายยี่ห้อมากใช่ไหมน้องวันใหม่
ขอโทษที่ขอโทษ ขอโทษนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาอันอันนี้นะก่อนที่มาชมกะอย่าลืมหยัง
กดซับ กด subscribe กดกระดิ่ง
ก่อน
กด
ไลค์กดแชร์
กด subscribe เด้อพี่น้องมื้อนี้แบบว่าเอิ่มเขินเขินแน่เลยแบบว่าเอิ่ม เอิ่มตื่นเต้นแน่แล้วก็ตื่นเต้นแน่กันเลยแบบว่าเว้าเอิ่มเว้าซับคำเด้อพี่น้อง
เออ เออโอเคอ่ะมื้อนี้มีจักรสลูกมื้อนี้มาม่านะครับผมมา
นี่
มากินมาม่าครับมีหลายแบบอยู่มาม่าจากเซเว่นนะครับได้มาจากเซเว่น
เออ
ก็จะมีเขาเขาเรียกอย่างนี้นุช นิชชินนี่ครับผมนี่ก็จะเป็นรสเอ่อรสอย่างนั้นนี่
นี่ชิน
Hot and Spicy แล้วก็จะมี
โอ้
อันนี้เป็นที่น้องมันไม่เลือกก็คือเป็น
โดเรมอน
โดเรมอนรสสาหร่ายรสสาหร่ายนะครับผม นั่นนี่คือยังน้องวันใหม่นี่อันนี้ก็จะเป็นรสหมูสับอ่าต้าอะไรนี่
อันนี้น้องวันใหม่มันเห็นออกใหม่เลยเอาเด้อจ้ะ
cooking พาวนี่ครับผมมาตัวได้ออกไปหลุดลูกนี่บอกนุชชินสีเหลืองนี่เป็นรสยังไง
ชีส
รสไก่เผ็ดเกาหลีชีสแล้วก็จะมีรสอะไรนี่ อันนี้รสไก่เผ็ดเกาหลีเหมือนกันนะแบบแห้งนะครับผมมา เดี๋ยวเราลองแกะอันไหนก่อนเลยมาเอาอันไหน
โอ้โห เดี๋ยวจะเอาตัวนี้
อ่าตัวนี้มาแกะมาลูกเออมาพอเอาลงซะก่อนอืม มาเดี๋ยวพ่อแกะให้อ่ะ อันนี้เป็นแบบเอ่อสไตล์เกาหลีเผ็ดเพิ่มชีสด้วยนะ เพิ่มชีสด้วย
น้องวันใหม่แข็งแรงด้วยจ้ะมาแบบว่าเอ่ม
อืม อืม
เอ่ม
สุดยอดเนาะ
ตื่นเต้นแห้งอยากกินแบบว่าโอ้สบายสบายด้วยพี่น้อง
โอ้ยแกะใหญ่เลย อืม โอ้
โอ้
ลืมกรรไกรเนาะกรรไกรต้องกรรไกรโอ้ยลืมกรรไกรอีหลี
มาม่าเฮียละมั่ง
กรรไกรเธอเอากรรไกรมาเนี่ย
แม่น้องเอากรรไกรให้หน่อย
เพราะมันต้องตัดอันอันนั้นนำโอ้ย มันเป็นแบบแห้งบ่นี่ ครับผมแบบแห้งบ่นี่เส้นซึ่งเส้นเส้นเส้นคือยังเป็นเส้นแบบ <laughs> เส้นถ้วยนะกลมๆนะเนาะ อ่ะลองเบิ่ง
วายขอชิมหน่อยนะ
อันนี้เป็นแบบแห้งแบบแห้งแบบแห้งเขาต้องใส่น้ำก่อน เบิ่งสมทรงออกไปก็ลูก
ใส่น้ำแล้วก็บันนี่ มันเดือดแล้วแล้วก็เทออกเด้อ
อืม แม่น อ่ะอย่างแรกเขากับปิดฝาไว้ก่อนอืม
เดือดแล้วแล้วก็
ปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวไปลองอันที่สองก่อนเฮาอันต่อไป โอ้สมทรงเนาะ ไปลูกไป
พ่อต้นจะกินรสใด
ออกไปกัน อ่ะ
ไม่
เอาเป็นของที่หนูอ่ะให้หนูเลือกเลยหนูสิเอาเอาตัวไหน
กินคู่
อ่ะให้เลือก
กินคู่
เอาตัวนี้บ่นี่เอาของหนูเบิ่งเนาะ
พ่อต้นสิเอาบ่
<laughs> เอาก็แกะทุกรสนี่ลูกเอาตัวนี้ก็เนาะเอา ก็ต้องแกะเอาลองรสของอ่านี่เล็กหน่อยอาจจะมักเนาะ เล็กหน่อยมักครับผมอันนี้เขาเรียกยี่ห้ออะไรนี่นิชชินรสสาหร่ายอ่ะแกะแกะแกะเลย
เออ อ้าวพ่อต้นจะกินเหรอ
เอาก็แกะทุกรสไงเราก็ต้องกินทุกรสแกะเราก็ต้องดูทุกรสนะ
โอ้โห
อ่าไว้ลูกไปสมส้ม
อันนี้น่าจะแบบว่าเคยกินอยู่
อืม อ๋ออันนี้แกะมากกับเป็นอันนี้เลย แล้วก็เป็นเครื่องเขาก็ต้องแกะอีกเนาะนี่ครับผมเป็นของเด็กเด็กน่าจะมักเดี๋ยวเขาใส่น้ำกันเลย
เด็กหน่อยอายุอายุอืม เจ็ดขวบสามขวบน่าจะมากเด้อเนาะวันไหม
อืมนะ อ่ะใส่น้ำแล้วเขาปิดไว้ซะก่อน อ่ะแกะลองรสอื่นบ้าง อ่ะ
ไม่เลือกให้พ่อต้นตัวรถนี่
ตัวนี้บ่ อันนี้ก็จะเป็นอุ้ย รส ซุปเกาหลี hot and spicy อ่ะลองเบิ้ง
โอ้โห
เผ็ดบ่น้องมันไม่กินได้บ่เนาะ
โอ้ย ฮักเด้ออีสานต้องกิน
บ่อ่ะจัดไปรับคำท้า
เออ เออ ผู้ใดอยากให้กินยังอีก มาเอิมรับชมเหาะสองยัก
อื มนะครับผม
โอ้โหมาบ้าแดง
เป็นแบบนี้เลยอันนี้เป็น hot and spicy อ่ะ
โอ้
มาเติมน้ำเลย
อันนี้
สมทรงอย่าเพิ่งลูก สมทรงก็อยากเข้ากล้องนำบ่อยากเข้ากล้องที่อยาก อืมแต่ว่านี่หอมเครื่องเทศครับนี่ ซึ่งตัวนี้อ่าราคาจักบาทเนาะ
หอมอ่ะ
ยี่สิบบาทเนาะ
อืมยี่สิบบาท
ยี่สิบหรือสิบห้าบาท
ของน้องวันใหม่ก็ยี่สิบบาท
อ่ะ เราจะลองอะไรอีก
ตัว
แต่แต่พวกไว้ๆนี่ก็นี่เลยครับผมกับเป็นเอ่อนาทุกคนก็สิเคยกินอยู่แล้ว
เป็นบ้านนอกบ้านนอก
อ่ะมาตัวนี้เอาบ่
อืมเอา
รสไก่ and spicy อ่ะแกะ
มาแกะเลย
อืม โอ้ยโชว์โชว์โชว์ในห้องนี่
โอ้โหวงกลมแบบ
เป็นเป็นเป็นเหมือนแบบถ้วยเนาะ
ใช่ไหม
เหมือนแบบถ้วยเลยน้องวันใหม่
อือหือ
ไปไหน
เหมือนแบบนี้เลย
<laughs> อ่ะอันนี้เขาต้องลวกครับเพราะมันเป็นแบบแห้งนะครับเป็นแบบแห้งเลยนี่ เรามากินดู อืม อืม
โอ้โห
อืม ได้หรือเปล่า อ่ะเขาต้องจำให้ได้นะว่าเอาถ้วยนี้ของนี่เนาะ อืม
อันนี้ของวันใหม่
นั่นละเออตัวนี้บอกอ่าอุ้ยระวังเด้อลูกเด้อ
อืม ฮักเตอร์อีสาน
อันนี้ของโตนี่นี่นี่ครับผมอันนี้ของวันใหม่อ่ะวันใหม่ต้องใส่ เดี๋ยวพอต้นจะใส่เครื่องให้ไหม
เครื่องเทศ มีเครื่องหยังบาดบ่หูเลย
เดี๋ยวพ่อตักให้ มันต้องเอาน้ำออกก่อนน้ำออกก่อน เส้นยังแข็งยัง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
มา เดี๋ยวเดี๋ยวคนก่อนหักเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งว่าต้องค้นมาต้องค้น มาต้องค้นลูกปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้ อ่ะปิดไว้สักก่อนเฮา อืม อืม อืมอืม
โอ๊ยไม่ไม่คือจุ่มแท้
<laughs> ไม่คือจมเลยได้ปะ อืมโอเค อืมเอออ่ะต่อไป
โอ้
ลองรสนี่เบิ้งมา
เดี๋ยว
มาแกะ
น้องวันใหม่เกะ
แต่ตัวนี้จะมีเอ่อราคายี่สิบบาทยี่สิบบาทครับผมเป็นยี่ห้อหยังลูก ระวังเด้อระวังตก
เป็นยี่ห้อ
ห้อหยัง
บอโล
รสหมูสับ
รสหมูสับ
อ่ะแกะมา
ฮักเกอร์
อืม
อ่ะฮักเกอร์อ่ะฮักเกอร์
เดี๋ยวดูก่อนรสอะไรเดี๋ยวดูก่อน cooking เท้าโชว์ cooking เท้าครับผมอันนี้ยี่สิบบาท เซเว่นขาย
เกะเลยเกะเลย
อืม
โอ
เอาลอ้งดู
โอ้โห
เป็นยังไงใส่ในเอาโชว์โชว์
โอ้โห
อ่ะโชว์ก่อน นี่ครับผมโอ้ เนี่ยขางปั๊บ
มีอะไรบ้าง
โอ้ซึ่งเครื่องมันกันนี่นี่นี่เป็นเครื่อง อืม มีถ้วยปะ
บ่หัว
แถมยังไงล่ะ
โอ้โห
เบิ้ง โอ้เป็นผงธรรมดาอืมเป็นผงธรรมดาก็เป็นเส้นธรรมดา เป็นเส้นธรรมดาเนาะก็จะมีพริก
โอ้โห
ในข้างในก็มีพริกนี่ครับผม
พริกพุ้นหน่อย
นี่ละอืม มา
ขอโทษด้วยฮักเรื่องอีสานตดอ้า
ใส่เลย อ่ะเรา เรื่อง โอเค
โอ้โห
สุกแล้ววะเดี๋ยวพ่อต้นเทน้ำออกให้เนาะ
เออ โอเค
เดี๋ยว อืม เออ อืม แล้วลูกหนูจะทำอะไรอ่าไว้นั่นละ เดี๋ยวเทน้ำออกแป๊บ
จานไว้นี่
เอาน้ำออกก่อน อ่ะโอเค
ชิมกัน
แล้วก็ใส่ไป สีเหลืองของหนูตัวนี้เดี๋ยวพอต้นใส่ให้สีเหลืองก็จะเป็นตัวนี้ ของหนูสีเหลืองเนาะ
นี่
เออเออเออโอ้นี่แม่ใช่ใช่อยู่สีเหลือง
นี่ผม
เดี๋ยวมันจะเข้าตา
อันนี้น่าจะชีส
อุ้ยชีสจริงๆด้วยเป็นชีสไหม โอ้โหสิบบาท
โอ้โห
สิบบาทให้ชีสถือว่าคุ้มมาก
ใส่พริกบัวหลายเลย
เพราะว่า
เพราะว่า
กินแบบสไปซี่แบบหึ่งเลย เดี๋ยวโชว์โชว์ อ่ะ
น่าจะบ่เผ็ดไง
มีชีสพร้อม
เอามามามาเดี๋ยวคนเองเดี๋ยวสัวเขากันเอง
อืมเอาไป
มามา ติดน้ำ
อืม
อือหือ
เป็นยังไง
โอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวหนาจมไปเลย แบบว่าโห แห้ง เหมือนชีสเอิ่มขนมเอิ่มอีหยังหน้ากลมๆแทมบัดปะบ่เป็นเออ
อืม โอเคนะ โอเคครับผม ส่วนรสอื่นนี่น่าจะเป็นรสติดตลาดรสที่แบบเอ่อทุกคนน่าจะได้กินแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นไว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 เป็ดพะโล้
อืม
ละตัวนี้ก็จะเป็นมาม่าต้มยำกุ้งนะครับผม
เผ็ดนิดนึงพี่น้อง
แล้วก็จะมี มาม่า อะไรเนี่ยมาม่าหมูสับสีเหลือง
เดี๋ยวส่วน
อ่านะ
โอ้
กินเมืองลูกกินเผ็ดได้บ่ล่ะ
เผ็ดได้
อ๋อน้องวันใหม่นี่สุดยอด
แต่กินตะมักหุ่งสิบ สิบเม็ดยังไงเอ้ยพี่น้อง
เอออ่ะ
กินพร้อมกันเด้อ
เอากินเลยกินเลย
ห้ามโกง
เอาสิแข่งกันบ่เด่น
บ่
กินเลยหนูกินก่อนเบิ่ง
ผู้ใดเฮ็ดหน้าเผ็ดแล้วก็เบี้ยวผู้นั้นนี่เป็นคนแพ้
<laughs> อืม อืม เป็นยังไง
มันมีรสชาติยังบ่
<laughs> เป็นยังไง
หักเด้ออีสาน
เส้นมันสุกแล้วบ่
สุกแล้ว
ต้นว่าเส้นมันนี่สุกว่ะ เดี๋ยวต้องเอาลงก่อน
เส้นน้องมันไม่สุกแล้วเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้นึกชิน รสซุป รสซุปเกาหลี ได้ได้ตัวนี้ก็ หอมหอมเครื่องแบบเทศ
เมื่อไรอยากกินอันนี้เดี๋ยวอ้อยน้ำได้คืออะไรอ่ะ
เครื่องเทศเลย
แอะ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 
เอา
บ่ได้เผ็ดบ่ได้เผ็ด
อ่ะลองเบิ่ง มา
หนึ่งสองสาม
ระวังลวกปากเลย <laughs> ลวกลิ้นเด้อลูกเด้อ อืม อืม เผ็ด อันนี้เผ็ดเผ็ดซุปเกาหลีเผ็ด เผ็ดก็อร่อย
ชิมน้องวันใหม่บ่
เฮ้ยเผ็ดบ่
พ่อพ่อ
อืม กินเยอะบนอะไรผมเผ็ดเผ็ดมาก
หืม
หนูลองตัวนี้ดีกว่าเอาให้หนูกินตัวนี้ซะ เนี่ย
เผ็ดนิดนึง
เผ็ดเผ็ด
หืม
แต่เผ็ดมากเลยเผ็ดแบบ อันนี้เนี้ยหนูกินนี่ด้วย
มันบ่เผ็ดมาก มันบ่เผ็ดจนตาย
แต่ว่านี่อร่อยอร่อยมากเอาวะ
จนเขาโล่งสุก
<laughs> อยู่ในนี่ก็มีหมูไหม เว้ยมีหยังวะ มีแครอท มีผัก แล้วก็มีเห็ด เขาเรียกว่าเห็ดหอม อร่อยอร่อยครับสุดยอดอร่อย อืม ได้ ได้อร่อยมาก
ขอชิมเนี่ย
อืมโอเคชิมไปทีละอย่างอ่ะโอเคอ่ะ <laughs> อันนี้เด็กๆอันนี้เด็กๆเขาเรียกว่ารสสาหร่ายเปล่าก่อนลูก
จืด
อืมเป็นของเด็กๆนะ
โบเป็นแต่มากอะ
วันใหม่เป็นคนเลือกเอง ตัวนี้ เพราะว่ามีรูป การ์ตูน ได้ ตัวนี้ได้
ตัวนี้ได้กว่า
เอาไหม ได้ เดี๋ยวลองตัวนี้ อันนี้น้ำมันน้ำใสเพราะว่ารสหมูสับรสหมูสับ หอมโอ้มีข้าวโพด มีข้าวโพด อืม อืม อืม
หมดแล้ว
อืม อืม เอาอะไร อืม อืม อร่อย อันนี้ก็ใช้ได้ <laughs> ทรงทรง
ฮอด
อืม
ทุกคนอย่าไปหากินอืม อืมน้องๆหนูๆหรือปหนึ่งปสองอหย่างเด้อห้ามไปกินมาม่าที่แบบว่าน้องวันใหม่กินเมื่อกี้เด้อ
ไม่เลย
ซ้ำอันนี้สำหรับแบบว่าคนกินเผ็ดได้แบบว่า มากๆเลยคนกินเผ็ดอ่อนๆบ่ได้เด้อ
อืม อืม อืมอร่อย อืม อืม
มันคือจืดแท้อันนี้
จืดป่ะ
อืมอันตัวนี้ จืดแล้วก็แสบเลย
อืม อันนี้อร่อย
บ่เผ็ดอันนี้บ่เผ็ด
เดี๋ยวมาสดน้ำอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ได้ได้ได้
อันนี้ได้
อืม
อันเมื่อกี้ได้กว่า
อันนี้ยิ่งได้นี่เผ็ดแบบ สุดยอดเลย ก็ต้องเป่าเนี่ย อืม อืม
ฮักเด้ออีสานเป็นตาเผ็ดแท้เนาะ
เผ็ด เผ็ดแต่ไม่มาก
น้องวันใหม่บ่เผ็ดเด้อ
อืม อืม
โอ้ยกินบ่ปากบ่เว้าเลย
อืมครับ สุดยอด อืม ได้ได้ได้
อู้ ร้อน โอ้ยฮ้อนแห้ง
อันนี้เครื่องเต็มๆครับทั้งผัก
เอาน้ำเปล่ามาแน่ฮ้อน บ่เผ็ดเด้อพี่น้องแต่ฮ้อน
เอา ส่วนสุดท้าย
หยังอ่ะ
อันนี้เป็น นิชชิน Hot and Spicy ที่หนูกินแหละ ที่หน้าออกเรียบร้อย
คำคำเผ็ดก็กินน้ำเด้ออันนี้บ่เผ็ดมันจืดมันฮ้อน
อุ้ยผง
อ้
อุ้ยน้ำพริกอีกแล้วนี่
หายร้อนละ โอ้ย ใส่พริกหลายระวังเข้าโรงพยาบาลเด้อนอนนอนเอิม การเตียนผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเด้ โอ้ย
มาแล้ว นี่ อร่อย อันนี้ผงยัง ใส่ลงไปขออยากให้ เอายัง
หยังเบิ่งซื่อๆว่าผงหยัง
นู้จะเอายัง อืม
น้ำมัน
อืม อืม โอ้โห hot and spicy
วันใหม่กินแต่มาม่าที่มีสุขภาพเด้อเพราะว่า
hot and spicy
เมื่อกี้ก็มีมาม่าสุขภาพเด้มาม่าของพอเอ่มฮักเด้ออีสานก็มีสุขภาพสองอันน้องวันใหม่ก็มีอันนี้ก็มี
โอ้
มาม่ามันมีสุขภาพเด้พี่น้อง
อืม
กินแล้วก็บ่อ้วน ให้ผิวพรรณเฮามีแต่กระด
อืมู
ก
ได้
โอ้ยเอาอันนี้
ได้เกิน
ออกก่อนเบื่อ เบื่อเอิ่ม
หวานหวาน
เฟือกมัน
หวานหวาน กับมีความเผ็ดอยู่
โอ้ยเนาะ โอ้ย ออก
อืมอืมเอามา
บอบอชิมสิกินอันนี้
อืม
ทนเด้
อืม
อ
อืม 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 สดน้ำ โอ้
ฮ้อน เหงื่อก็ออกเด้อพี่น้อง
อืม แซ่บหมดหมดเลยครับผม
น้องวันใหม่ กระเบิด
แซ่บครับ อืม อืมอ๋อเอาไง
น้องวันใหม่บ่เฮ็ดหน้าเผ็ดเด้อ
อืม อืม
ฮักเด้ออีสานแท้
<laughs> เอา
บาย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 
สุดยอดอืม เอา
บาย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 
โอเค เดี๋ยวมาสรุปกันเนาะที่เรากินนี่วันใหม่ให้คะแนนตัวใด
อืมให้
ตัวตัวที่หนูกินอะที่หนูนั่นสิกินที่มีเส้นอ่าเหลืองของหนูชิ้นเนาะ
เออ วันใหม่มาก ตัวนี้
อ๋อตัวนี้
กับตัวนี้
อืม มีสามอย่างนี่เนาะ
เพราะว่ามันมีความแบบว่า
อืม
แซ่บแห้ง
ไม่ได้สามอย่างนี่เพราะต้นเอ่อให้ต้นนี้
เผ็ดนิดนึง
เพราะต้นต้นนี้เครื่องแน่นแฮง
โอ
โอ้เคนะ สุดท้ายก็คือเอ่อแล้วแต่คนมักครับผมแซ่บรสใดเฮาก็ซื้อรสนั้นบ่แพงครับผมนี่ยี่สิบบาท สิบห้าบาทเป็นซองนี่ก็สิบห้าบาทอ่ะยี่สิบบาท ครับหากินง่ายเนาะอ่ะซื้อได้เอาตามร้านสะดวกซื้อ
หรือว่าบ้านไผ ขายสามสิบบาท
อืม อืม
ก็สร้างเด้อ
อืม อ่ะโอเค
ปิดคลิปฮักเด้ออีสานปิดคลิป
เอาเอาไปคลิป อ่ะสวัสดีครับผมอ่ะมื้อนี้ก็ นะครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องเฮาด้วยครับเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับพ่อต้นกับน้องวันใหม่ขอลาเพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ
ใช่แล้ว
บ๊ายบาย